ผู้เล่นบาสเกตบอลเยอะนะครับ เอาความคิดใครเจ็บ ใครเจ็บไม่มีนะครับโอ้โห ตอนนี้เวลาผ่านไป กี่นาทีนะครับ ตอนนี้เวลาผ่านไป5 นาทีแล้วครับผมตอนนี้ ไม่ฟาวล์นะครับกรรมการให้เล่นต่อไป อ้าวไปแล้วนะครับชูดสวยอีกหรือเปล่า3 แต้ม2ไม่เอา ขายาวเอา2 แต้มไหม ขายาวก็ไม่เอา2 แต้มอีกเอาไหม อ้าวตามมาแล้วนะครับ ตามมาแล้วนะครับ2 ประตู2-2นะครับ ผมดูทรงๆนะครับสีน้ำเงินเนี่ยตัวผู้เล่นเนี่ยดีหลายตัวเลยนะครับแต่ โอ้โหนี่จะเอา3 แต้มอย่างเดียวเลยนะครับ นะครับ ทีมเวิร์คนะครับทีมเวิร์คสำคัญนะครับผมการเล่นเป็นทีมนะครับแต้มก็สำคัญนะครับนะ ผู้ชนะไม่ได้ใช่ผู้ชนะที่ชูดสวยนะครับหรือชูดบ่อยนะครับแต่เป็นแต้มนะครับที่ชูดลงไปนะครับได้เยอะ มาแล้วครับยักษ์เขาจะเอา3 แต้มไม่ให้ครับเนี่ยครับตัวอีดิตจากช่างไม้นะครับอ้าวส่งเสียทั้งนั้น ระวังครับระวังนิ้วซ้น ขายาวจะเอา3 แต้มขายาวจะเอา3 แต้มเอาไม่เอาโอ้โห เอาไม่เอาเอาไม่เอาเอาไม่เอาเอา นั่นเอาไม่เอา โอ้เลยเอาลูกนี้ขึ้นไปสวยงามจริงๆผมพูดถูกไหมครับเขาเรียก lay up หรือ lay out lay up เออ ลูกนี้สวยครับ นะครับนี่ครับตัว edit ของสี ม่วงนะครับ violet นะถูกต้องไหมครับ แต้มแรกก็เป็นของขายาวนะครับขายาวแข่ง quarter แรกเรารับตังค์ที่มิชานะครับ100 บาท กี่นาทีแล้วครับจะแปดผมขอเวลานอก โย